อ่ะส่วนช่วงนี้นะคะฟ้าฝนเนี่ยต้องเตือนกันหน่อยนะคะล่าสุดอุตุประกาศเตือนฝนตกหนักทั่วทั้งประเทศนะคะช่วง สี่ห้า วันนี้แล้วท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าขับรถไปตรงไหนที่มันต้นไม้ใหญ่เนี่ยต้องระวังนะเหมือนอย่างในคลิปนี้นะคะหวุดหวิดจริงๆค่ะ นี่ค่ะ คือเจ้าของรถคันสีดำเนี่ยค่ะ กางร่มแล้วก็หยิบของออกมาเดินไปให้รถคันข้างหลัง เสร็จปุ๊บก็กลับมาที่รถของตัวเองเข้าไปในรถเรียบร้อยหุบร่ม เคราะห์ดีที่เข้าไปในรถแล้วอะค่ะเพราะว่าปิดประตูรถได้ไม่นานเดี๋ยวดูนะคะ โอ้โห โอ้ อย่างนี้เลยค่ะพี่ตาล
อืม
คือถ้าเกิดว่ายังยืนอยู่เนี่ยอาจได้รับบาดเจ็บนะคะยังเคราะห์ดีว่าเข้าไปในรถทัน ก็เป็นรถเสียหายไป
หวิดจริงๆ
ค่ะเกิดขึ้นที่กระบี่เมื่อวานนี้นะคะอย่างที่บอกว่าดีว่าเข้าไปในรถทันก็เลยไม่มีใครบาดเจ็บนะคะเขาแชร์กันใน
ค่ะ
TikTok ส่วนที่สุราษฎร์ธานีที่โคออฟ ฝนตกหนักลมแรงจนเสาป้ายงานเกษตรแฟร์ในพื้นที่ล้มลงมาทับรถเสียหายไปหลายคันเหมือนกันค่ะ นี่นี่เสา แล้วมีภาพเยอะหลายมุมนี่นี่นี่อันนี้โอ้โห
อืม
คือเสาขนาดใหญ่ป้ายขนาดใหญ่อะท่านผู้ชมคะ ฟาดลงมาอย่างนี้นะคะ เสียหายไปเคราะห์ดีเหมือนกันว่าตอนนั้นไม่มีคนอยู่บริเวณนั้นก็เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่ว่าในบรรดาพ่อค้าแม่ค้าประชาชนที่อยู่แถวนั้นเขาก็ตกใจกันนะคะล่าสุดเห็นได้ยินว่าเจ้าหน้าที่มาขนย้ายป้ายเหล็กเรียบร้อยแล้วนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงครึ่งที่โคออฟหรือสหกรณ์สุราษฎร์ธานีที่อำเภอพุนพินนะคะ แล้วไปดูประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยากันสักหน่อยนะคะออกประกาศฉบับล่าสุดนะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาก็คือณเวลานี้นี่แหละค่ะเป็นประกาศฉบับที่สิบเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันมีผล สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กรกฎาคมนะคะก็คือถึงวันพฤหัสนี้พื้นที่ที่ฝนตกหนักถึงหนักมากเนี่ยทั้งประเทศค่ะพี่ตาล
ค่ะ
ภาคเหนืออีสานภาคกลางรวมกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้นะคะ แล้วก็คลื่นลมทะเลอันดามันกับอ่าวไทยก็มีกำลังแรงด้วยเช่นเดียวกันกับปภนะคะเตือนให้ประชาชนใน ยี่สิบสอง จังหวัดเฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันอันนี้ปภเขาเตือนยาวไปถึงวันที่ สิบห้า คือวันศุกร์เลยนะคะ ภาคเหนืออย่างที่เห็น ห้า จังหวัดภาคอีสาน สิบสาม จังหวัดภาคใต้ สี่ จังหวัดช่วงนี้ระมัดระวังนะคะ
ค่ะ